สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวกับลุงโอ๋เด้อบาทเด้อทุกผู้ทุกคนก็ได้เด้อส้มตอนพี่น้องส้มตอน แนะนำเลยเมนูนี้เด้อพี่น้องเด้อลุงโอ๋แนะนำทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อให้เฮ็ดส้มตอนกินกัน อย่าสิกินดิบช่วงนี้รณรงค์ให้กินสุกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าลุงโอ๋แนะนำให้กินสุกเด้อบัด เพียงใดพี่น้องเป็นเด็ดสีสันเป็นได้กินบ่ โอ้ยบ้านใกล้ถนนเสียงดังแน่เด้อพี่น้องเด้อเสียงดังแน่เสียงรบกวนพี่น้อง เป็นน้อสีสันเป็นไงน้อสีสันพี่น้องเอ้ยสีสันเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดพี่น้องเลย ผมเสียบผมนัวอะไรเบิ่งเอาสีสันพี่น้องติดตามลุงโอ๋เด้อพี่น้องเด้อกินน้ำลุงโอ๋ต่อไปบัดพี่น้องเด้อติดตามลุงโอ๋ต่อไป ครับสวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวลุงโอ๋บันมา โอ้ยพี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้หลังจากลุงโอ๋ลงไหลมาแล้วก็จัดหนักจัดเต็มแล้วกินข้าวกินน้ำบันมากินส้มตอนน้ำลุงโอ๋มาบันมา แซ่บๆแซ่บๆน้ำกัน อืม แก้วเขาเรียกพี่น้องมากครับ เนี่ย สมตอนเด้อพี่น้องเอฟเอฟเลยเด้อสมตอนเด้อ มากินน้ำลุงโอ๋จัดหนักจัดเต็มกับลุงโอ๋เด้อนี่เด้อ พี่น้องยูทูบทุกคนทุกคนก็ได้ รณรงค์ให้พี่น้องกิน สุกเด้อพี่น้องเด้อพยายามจะที่กินดิบช่วงนี้ก็ได้ โรคภัยไข้เจ็บในแห้งหลาย สมตอนเฮ็ดกินแหน่หน่วยง่าย วิธีขั้นตอนเฮ็ดเนี่ยเบิ่งในลุงโอ๋ลงไปเลยล่ะ คลิปตอนนั้นวิธีเฮ็ดก็ได้อยู่ใน TikTok ก็มีเด้อพี่น้องเด้อลุงโอ๋เฮ็ดไว้แล้ว เฮ็ดไปจักสามสี่มื้อเฮ็ดสามสี่มื้อแล้วก็มาย่างหอมแปดบ้านเข้าบ้านเลยพี่น้องเอ้ยหอมหลายแซ่บ แนะนำเลยเมนูนี้แนะนำเลยลุงโอ๋ เขาคนมากินก็ส้มตำนี่สุดยอดเลย คำใหญ่คือบ่าวเผาไว้หรอก คนเขียวดี ยังนุ่มยังแน่นอยู่ลุงโอ๋เฒ่าแล้ว เฮ็ดคำใหญ่ไม่ได้เด้อพี่น้อง คอยกินไปแล้วยองเอาคือกันกับข้าวปลา น้ำได้แมวนี่กินข้าวก็ได้ นุ่มเท้าเราใส่สัตว์ใส่ผักใส่แหน่ยำจัวจัวโอ้ยผักแล้วมันจะแซ่บผักเรากิน อยากให้พี่น้องมากินกับลุงโอ๋เด้อทุกผู้ทุกคนก็ได้อยู่ใกล้ลุงโอ๋กับแม่มากินกับลุงโอ๋ได้เด้อ ยังยังอยู่ยังยังอยู่บ่เหมือนดอกสมตอน สมหมู อันงัวก็สิแซ่บคือกันพี่น้องกันคันข้อเนื้องัวก็สิมักเนื้องัวเนาะ กินอ่างพี่อ่างน้องแล้ว กินฮอดพี่กินฮอดน้องมากินข้าวสู้พี่น้องเบิ่งนี่นะเฮ็ดให้พี่น้องหิวน้ำ ลูกค้าก็ถามมันอยู่ว่า ยามไหนสิเฮ็ดใส่อัวเพิ่นว่าโอ้ยลุงโอก็สิเฮ็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ลูกค้าทักมาลุงโอสิเฮ็ดใส่อัวอยู่พี่น้อง ไปฝากพี่ฝากน้องนะลูก เอฟ ซี ก็ทักมาหลายอยู่ มื้อใดก็กินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อใดก็นั่งกินผู้เดียวเพิ่นเข้าถามอยู่ เอฟ ซี ก็ถามอยู่พี่น้องก็ถามโอ้ยแฟนลุงไปไสป่าไปไสคือบ่มากินข้าวเขาก็ลุงแน่พะนัง ป้าเพิ่น ส่วนมากอยู่เบื้องหลัง ป้าอยู่เบื้องหลัง บ่กล้าสู้กล้องมาเลยป้า เป็นคนเบื้องหลังของลุงโอเด้อ เป็นคนถ่ายคลิปให้ลุงโอบางถ่ายบางเทียก็ได้ มาเด้อย่าเอ้ยไผเอ้ยว่าเด้อ กินคำใหญ่บ่ได้พี่น้องเอ้ยแขวบ่ดีแต่ของมัก มัก มักกินแต่แขวบ่ดีเดี๋ยวคอยเล่มเอา นี่ล่ะคนเฒ่าพี่น้องเอ้ยเฒ่าแล้วก็เป็นประตูทิพย์แดน ยังว่าคนเฒ่าเพิ่นว่า เฒ่าแล้วก็อยากกินคือบ้านคือเมืองเพิ่นก็กินบ่ได้ แนะนำเลยสุน้องทุกคนทุกคนลุงโหแนะนำเลยแซ่บอีหลีสมตอน ให้พากันเฮ็ดกิน เฮ็ดบ่ยากง่ายๆ หั่นเป็นลูกเต๋าหั่นดีๆหั่นแล้วเอาก็มาหมักใส่เกลือเกลือต้องเป็นเกลือบางเม็ดที่พี่น้องเด้อเป็นเกลือบางเม็ดเกลือเม็ดใหญ่บ้านเฮาน่ะ ลุงโอเฮ็ดหมูโลนึงกันเกลือก็ประมาณซ้อนกว่าๆนี่เด้อพี่น้องซ้อน ก็มีข้าวเหนียวเฮาล่ะข้าวเหนียวเฮา หั่นที่ก็ข้าวเหนียวนี่คือเฮาสิเฮ็ดสมทั่วไปล่ะ มีเกลือมีข้าวเหนียว มีกระเทียมแยกกระเทียมแยกขาดกระเทียมใส่หลายพี่น้องสิได้หอม กระเทียมหลายแห่งหลายแห่งแซ่บ แล้วไปกี่ทีมันกระเทียมซัดลงไปโลกกระเทียมกระเทียมจีบเล็กเด้อพี่น้องเด้อ เทียมจีบเล็กสิหอมกอง อันกระเทียมจีบใหญ่ในเวลาเราเฮ็ดใส่เวลาเราไปทอดหรือไปหยังนี่เด้อพี่น้องมันมันสิเหนียวที่กระทะกระเทียมจีบใหญ่บ่คือกระเทียมจีบน้อยเด้ กระเทียมจีบใหญ่มันสิยางหลายพี่น้องกับกระเทียมจีบน้อยมันสิหอมกระเทียมไทยมันไม่หอมเวลาทอดมันสิแตกต่างเลยระหว่างมาใส่กระเทียมจีบใหญ่กระเทียมน้อยเด้อพี่น้องเด้อลุงโอบอกเลยให้ใส่กระเทียม กระเทียมน้อยกระเทียมไทยเฮาน่ะมันสิบ่ติดกระทะหอมกว่ากัน จีบใหญ่เวลาเอาไปทอดใส่กระทะนี่กระเทียมจีบใหญ่ยางมันไหลกระเทียมจีบใหญ่มันสิติดกระทะ นี่แหละเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆลุงโอบอกเด้อพี่น้องเด้อ ทอดก็ได้ย่างก็ได้เนี่ยทอดก็แซ่บย่างก็แซ่บ เจ้าหมูบ่มักมันหลายลุงโอก็ย่างเอาย่างก็หอมเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สามารถเฮ็ดขายได้พี่น้องเมนูนี้เฮ็ดขายได้เด้อลุงโอแนะนำเลยเฮ็ดขายได้พี่น้องมักดีๆเราเสียบไม้ขาย ขายไปไม่สิบบาทกับพอโลตัวพี่น้องทำนี่เนาะโอเคสักสิบบาทก็ยังได้ สิบบาทสิบห้าบาทแต่ลุงโอว่าสิบบาทกำลังดีไหมซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะขายดีบ่ผิดหวังเห็นเลยพี่น้องเห็นเลยลุงโอแนะนำช่องทางให้ เฮ็ดขายได้ มันสิแปลกแตกต่างกับหมูปกติคนคนปกติเขาเจ้าส่วนมากสิย่างหมูไปเลย หมูย่างหมูหยังมันหลายแล้วนะแต่ว่ากันส้มย่างมันบ่ค่อยมีพี่น้องเฮ็ดส้มแล้วสามสี่มื้อเอาไปเสียบไม้ย่างโอ้ยหอม ขี่รถไกลกันวนมาลุงโอบอกเลยขี่ไกลกันวนมาเพราะมันหอมมันหอมส้มเนาะ แบ่งปันเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อแบ่งปันกันไปอาชีพอะไร เขาจะเฮ็ดไป ถึงเงินเฮ็ดทองกันยังไงพี่น้องไปค้าไปขาย เฮ็ดล่องเลย ก่อนอื่นเราก็เฮ็ดล่องกินมันก็ได้คันบ่มั่นใจฝีมือเฮาก็ลองกันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดล่องเบิ่ง อย่าลืมเด้อเห็นลุงโอครับกดไลค์กดแชร์ลุงโอนำเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์อีพอนำเด้ออีพอโอเฮาก็ได้ ให้ลุงโอได้เกิดน้ำมูได้เออทาง YouTube ก็ได้พี่น้องเลยติดตามลุงโอได้เด้อกดไลค์กดแชร์ลุงโอในพี่น้องเด้อ หากลุงโอแพงลุงโอก็กดไลค์กดแชร์ลุงโอนำเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจผู้เฒ่านั้นเด้อพี่น้องก็ได้ ลูกหลานน้องนุ่งก็ได้เด้อให้กำลังใจผู้เฒ่าเด้อ พี่น้อง TikTok คันเขามาเห็นลุงโอ๋ก็กดติดตามลุงโอ๋นั่นเด้อพี่น้องเด้อไปกดจนช่อง YouTube ลุงโอ๋นั่นเด้อพี่น้องก็ได้เด้อ ช่อง TikTok ก็มีช่อง YouTube ก็ดีช่องเฟซก็มีเด้อพี่น้องเฟซก็มี YouTube ก็มี TikTok ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามลุงโอ๋ได้พี่น้อง คิดฮอดคิดถึงทุกผู้ทุกคนเด้อผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ คอยกินเด้อพี่น้องกินคำใหญ่บ่ได้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายกินโม่จากอิ่มนะกันแก้วดีมันซัดได้หลายกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ กินก็นอดพี่เขาน้องกินข้าวกินปลาก็ได้ สุดท้ายแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อลุงโอ๋ก็อิ่มแล้วกินก็ได้มาพี่น้องมันเด้อ สุดท้ายแค่นี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ลุงโอ๋เด้อพี่น้องถึกใจก็ได้ ขอบอกขอใจพี่น้องทุกคนทุกคนที่ติดตามลุงโอ๋ก็ได้ ครับผมสวัสดีครับทุกคนทุกคนถึกใจกดไลค์กดแชร์ลุงโอ๋เนี่ยครับสวัสดีครับโอเคครับ